ครับสวัสดีครับครับผมวันนี้ก็ ดีใจครับที่ได้มาตรวจโควิดด้วยครับผม ก็จะมากับหลายๆคนจะมาตรวจโควิดที่ ทีนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองครับผมอำเภอเมืองครับผม ตรวจเสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้เห็น ผลเลย นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศ อยู่ที่ตรวจให้ดูครับผม ก็ จะสวยงามครับผม ลงข้างหลังที่ตรวจครับ เดี๋ยวไปข้างหน้า นี่ครับผมที่ตรวจครับก็ คนจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม มันที่เห็นครับผมในโรงครับ นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เยอะก็ดีครับก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่ให้ปลอดภัยดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวมาถามความรู้สึกคุณนาก่อน คุณนาครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับที่พาลูกน้องมาวันนี้
โอ้ก็รู้สึกแบบว่า แบบมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ๋อ
มันกลัวโควิดไงไม่รู้ยังไงใจเต้น
<laughs> ใจเต้น <laughs> จริงๆผมจริง
มาก็คนเพียบเลย
ผมเพิ่งมาวันแรกครับแต่คุณนาได้มาหลายรอบแล้วเพราะว่าลูกน้องเยอะลูกน้องเป็นร้อยคนครับผมพามาเยอะ
ยังไงก็ต้องสู้ๆไปเนาะ
อ่าซื้อ
ไม่มีอะไรหรอก
ครับผม
ก็เป็นโควิดเฉยๆอะ
แล้วที่รอบแรกๆแล้วก็รอบนี้คนเยอะไหมพี่ ที่เห็นมา
ก็ รอบนี้มันเยอะรอบรอบอะไรๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
อ๋อรอบนี้เยอะเหรอ แต่ก็มีคนออกไป ช่วงเช้าก็มีคนออกไปแล้ว เรามาช่วงสายเนาะ นี่แหละครับผมเป็น มาตรวจนี่ก็นั่งห่างๆกันนี่แหละที่นู้นก็ที่ตรวจครับ
ตอนนี้ในการนั่งติดกันแล้วมันนั่งรอไอ้ นั่งรอแอร์อยู่มาก็มาติดไปให้คนหนึ่ง ติดหรือก็ไม่ติด
ตอนนี้ทีมเรามาก็ ตรวจเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ผล รอรับผลก่อน นี่นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยอยู่ครับผมก็ เป็นเว้นระยะห่างกันเนาะครับ ยังไงเราก็สู้ไปด้วยกันเนาะ โอเคครับผม